Promise that you'll catch me.
ลืม โอเคก็ขอกลับสวัสดี FC ทุกๆคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคย ไอ้ไก่ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox ในแมป สร้างเรือเพื่อสมบัตินะครับ ทุกคนก็จะเห็นแมปมานี้ครับผมยังไม่เห็น ผมยังไม่บอกว่าเรือนะครับแหละกูยังไม่บอกว่ากูทำเรือนี่มานะ นั่นแหละ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแมปสร้างเรือเพื่อสมบัติ เพราะว่า น้องๆ FC ทุกคนนั้นขอกันมากันเยอะมากเลยนะครับ ว่าพี่ครับสร้างเรือให้ดูหน่อยครับ พี่ครับ อยากเล่นแมปสร้างเรือด้วยจังครับอะไรวันนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ ใครที่ ไม่ได้เล่นแมปสร้างเรือกับผมก็ขอโทษด้วย มาเราจะมาเริ่มทำการสร้างเรือกันเลย วันนี้ผมบอกเลยว่า ผมจะไปถึง สมบัติให้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาถึงแบบวันนี้ผมจะมาเอาสมบัติให้ได้เลยนะครับ แบบสมบัติของราชาโจรสลัดนะ มาเรามาสร้างเรือกันเลยครับ เฮ้ย เรือใครวะใครมาสร้างไว้วะเนี่ย ท่านผู้ชมใครมาสร้างเรือไว้วะเฮ้ย โคตรเท่เลยดูดิ อุ้ยโคตรเท่เลยครับ ก็กูสร้างเองนั่นแหละไม่มีใครมาสร้างหรอกกูเนี่ยสร้างเอง มาเราจะมาทำการสร้างต่อเลยนะครับ ทำการสร้างต่อเลย มันยังไม่สวยครับท่านผู้ชมมันยังไม่สวยมวยเลย เอาเสาดีกว่า วันนี้ผมจะบอกเทคนิคลับนะครับว่าสร้างเรือไงให้ไปถึงสมบัติแบบล้ำค่าให้ได้นะครับ ผมบอกเลยว่า วันนี้น้องๆถ้าดูคลิปนี้ ต้องไปถึงสมบัติเกาะสุดท้ายให้ได้เลยเพราะว่า ผมมีสูตรครับท่านผู้ชมสูตรแบบโคตรเกมโกงอ่ะก็บอกไว้เลยสูตรเนี้ย น้องๆที่ดูเนี่ยไปได้หมดทุกคนนะครับถ้าคนดูเนี่ย คือตั้งเสาแบบไหนวะเนี่ย ตั้งแบบนี้ละกัน ท่านผู้ชมก็คงจะรู้ครับว่าวันนี้เป็นรูปอะไร มึงอย่าคิดมากนะ ทุกคนนั้นอย่าคิดลึกนะครับเพราะว่ามันเป็นรูปหำน้ำเองนะครับ อย่าคิดลึกนะครับมันเป็นรูปหำนะครับ สร้างอะไรต่อวะ ประมาณนี้นะครับผมว่า น่าจะเสร็จแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม มีท่าปักธงด้วยดูดิโคตรเท่เลย ปักธงก็มาว่ะไอเวนเนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลยดิเรืออะไรวะโคตรโก้เลย ประมาณนี้ละกัน แป๊บนะขอแต่งตัว ขอแต่งกายแป๊บหนึ่ง ใส่ไปหมดแล้วตอนนี้กูใส่ไปหมดอ่ะตอนนี้กูบอกว่าเลย ท่านผู้ชมวันนี้มันคืออะไรวะ ใส่ไปเลย วันนี้กูต้องไปล่าสมบัติถึงเกาะสุดท้ายให้ได้นะครับวันนี้ ไปนี้ไม่ไปไปไม่ถึงเนี่ยกูต้องไปให้ได้นั่นแหละ ไม่พูดมาก ผมว่าเรือผมน่าจะประมาณนี้นะเสร็จเลยนะพอดีเลย ไม่ต้องเอาเยอะไม่ต้องเอามาก นี่อันนี้โคตรโกงเลยตั้งแบบนี้ไว้ มาครับท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชม เรามาเริ่มกันเลย โอ้โหโคตรเท่เลยดูครับโคตรเท่เรือผมโคตรเท่เลยดิ มา กดไป นี่ ไอ้หนูแข่งกันเป้าไอ้หนูแข่งกันเป้า เลยพี่มันโกงนะไอ้หนูกูบอกไว้เลย ยิง ยิงยิงใส่มันยิงใส่มันเลย เฮ้ย นี่ ไอ้ไก่เอ้ย โอ้ปักธงโคตรเท่เลยครับท่านผู้ชม ยิง ยิงไปดิ เฮ้ยเจนเพื่อนเจนเจนเพื่อนเจน ไม่โดนไม่โดนไม่โดนครับไม่โดน เฮ้ยผมรู้สึกว่าเรือผมโคตรใหญ่เลยดิ เฮ้ยเอ้ยเราต้องห้ามเอาข้างหลังเข้านะครับเพราะว่าถ้าเอาข้างหลังเข้าเนี่ย ปีกเรือจะหักได้ไม่ใช่ปีกเรือดิสมอเรือ กูตำมาจังหวะนี้ก็ไม่กลัวด้วย เอาเฮ้ยสมอเรือขาดท่านผู้ชม เฮ้ย ไอเวนสมอเรือกูขาดโอ้โห สวยยังไง ทำยังไงได้เนี่ย เฮ้ย นั่งแบบนี้ดีกว่าครับท่านผู้ชม เรือผมมันถึกเฮ้ยแป๊บนึงหน้านี้มันช่วยอะไรได้ปะ อันนี้อันลูกโป่งช่วยอะไรได้ปะ เอาเฮ้ย เอ้ยมันช่วยอะไรกูได้เนี่ย เฮ้ยท่านผู้ชมมันช่วยอะไรผมได้เนี่ยท่านผู้ชม โอ้ยเจ้ มึงไม่น่าจะมาเป่าลมอีกนะลูกโป่งเนี่ย ฟุ้งฟิ้งขึ้นเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยท่านผู้ชมมันดูที่ขึ้นว่ะ มาดีครับ มาดีครับกูบอกว่าเลย วันนี้ผมต้องไปด่านสุดท้ายได้ตรงเนี้ยเนี่ย เรือผมโคตรเท่ดูดิแต่ว่าสมอเรือขาดไปไม่ได้ ล่องไป ตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดนะครับ เพลงมา แป๊บนะท่านผู้ชมทำไมเรือผมมันถึกจังวะเฮ้ ดูดิโคตรถึกเลยดูดิ ใครที่เอาไปสร้างก็เอาไปสร้างตามแบบได้นะครับโคตรถึกเลยสมอเรือเนี้ย มีลูกโป่งด้วยลูกโป่งทำอะไรได้วะ ลูกโป่งมันทำอะไรได้วะเฮ้ยเอ็ดเก้ เฮ้ยว่ะ อย่าว่านะผมจะไปถึงด่านสุดท้ายได้เนี่ยเกินไปเปล่า โอ้โหยิงหัวมันกล้ายิงหัวผมท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี้ย ไปให้ได้ ไปให้ได้เราต้องไปให้ได้เราต้องไปให้ได้ครับ ผมต้องไปให้ได้ เฮ้ยด่านนี้น่าจะโหดนะ ดูดิ ด่านฝักบัว เฮ้ย เฮ้ยจระเข้มาไอเวน อ่ะ อืออ่ะ โดนแดกไปหนึ่งที <laughs> เมื่อกี้กูโดนแดกไปหนึ่งทีอ่ะ โอ้โห เฮ้ยได้เงินโคตรเยอะครับท่านผู้ชม64 บาทเลยเหรอโคตรเยอะเลยนะ เฮ้ยได้นี้มาด้วย มาครับเรามาสร้างเรือกันใหม่เลย สร้างแบบนี้ดีป่ะ แบบนี้ละกัน สี่เหลี่ยมละกัน สร้างแบบนี้ดีป่ะครับท่านผู้ชม ผมสร้างเรือไม่เป็นเลยนะ เดี๋ยวตัดไปตอนสร้างเรือเสร็จกันเลยนะครับท่านผู้ชม มันค่อยมีลีลานะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ผมก็ได้ทำการสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันคือเรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมว่ามันไม่คือเรือหรอกนะ ดูจากสัญลักษณ์และก็ มันก็เรือนั่นแหละเรือถึกๆอะครับท่านผู้ชม แป๊บนะ แล้วกูจะเข้าไงเนี่ย เข้าทางไหนเนี่ยทางนี้ก็ได้ นี่ทางนี้ก็ได้ นี่ครับท่านผู้ชม เรือมันก็จะออกแนวแบบ ถึกๆหน่อยนะครับแบบเป็นรูแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะ เป็นรูแบบนี้ก็คือ เป็นแบบท่อระบายอากาศอะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมอ่านใจไม่ออกอะไรประมาณนี้ มา เรามาเริ่มกันเลยตอนนี้ก็จริงแน่ตอนนี้ก็ต้องไปถึงเกาะนั่นให้ได้เลย ตอนนี้ผมต้องไปถึงเกาะสุดท้ายให้ได้เลยครับ จังหวะนี้ไปแล้วโอ้โหเรือคนนั้นทำเท่จังวะเฮ้ย เท่จริงว่ะ ผมบอกเลยว่ามันทำอะไรผมไม่ได้แน่เฮ้ยมันเป็นแบบนี้วะเฮ้ยอะไรวะเอาจีนเพื่อนจีน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแต่มันเป็นแบบนี้วะเฮ้ย เฮ้ยจีนเพื่อนจีน เอากูตาย อะ โอ้โห เย็ดเก้ โทษทีครับท่านผู้ชมพอดีเรือผมมันแรงเกินเรือแรงเกินนะครับ มาเรามาสร้างใหม่เลย เมื่อกี้เนี่ยเรือแรงเกินครับ แบบไปเกือบไม่ได้มันแรงเกิน ตอนนี้ผมจะมาสร้างใหม่เลยนะครับ สร้างเรือโจรสลัดดีกว่า เรือโจรสลัดต้องเป็นแบบไหนว่า เฮ้ย เรามาสร้างแพกันครับท่านผู้ชม แบบแพเริ่มต้นของลูฟี่หมวกฟางที่ออกเดินทาง สู่แกนไลน์นั่นเอง เริ่มสร้างกันเลยครับ น่าจะเป็นแบบนี้มั้ง เสร็จครับ โอเคครับท่านผู้ชมเรือผมก็ได้ทำการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูดิโคตรเท่เลย เขาเรียกไงนะ ไม่เน้นความสวย แต่เน้นความแรง ปักปอบมึงเอ้ย เฮ้ยมันคืออะไรวะนั่นโคตรเท่เลยดูดิ เฮ้ยทำไมเรือเขาเท่จังวะ ผมว่าเรือเขาน่าจะไม่ใช่เรือแล้ว กว่าน่าจะเป็นหุ่นยนต์มากกว่านะ ดูจากทรงแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยมันทันสมัยจังวะ แตกต่างจากของผมมากมายเลยนะ มา เรามาลุย ผจญภัยเพื่อสมบัติกันเลยครับ อ้าว ไอ้เหี้ยเป็นไข่ย้อนยิงกอยิงกออยู่เนี่ย ไปแล้วไม่พูดคำหยาบแล้ว ลุย อุ้ยแรงจัดครับท่านผู้ชม แรงจัดครับแรงจัด เดี๋ยว อันนี้ก่อน เอาลูกโป่งออกก่อน นี่ มา เอ้ยไอ้นี่สร้างเรือมันผมเลยปะ ผมบอกว่าเรือนี้โคตรเจ๋ง เจ๋งแล้วก็แรงด้วยดูดิ วันนี้ผมต้องไปถึงสมบัติให้ได้เลย เพลงมา เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นแบบนี้วะเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะ เอาเฮ้ยเจนเจนเพื่อนเจนเจน ท่านผู้ชมในเรือผมเป็นแบบนี้วะ โอ้โหไม่ได้อะไรเลย เสียสูงหมดเลย ไม่เป็นไรครับ ยังแรงเหมือนเดิม โทรเบอร์ผมหมดแล้ววะครับท่านผู้ชม เพลงมา มาดิ มาถึงด่านอะไรเนี่ยด่านที่6ด่านที่7แล้วเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะท่านผู้ชม ผมต้องตำเลยเหรอเนี่ย ผมไม่อยากตำเลยครับท่านผู้ชม อ้าวด่านอะไรวะเนี่ย ตำอะไรก็ได้วะ มาดิไม่กลัวด้วย มาดิไม่กลัวด้วยมาดิไม่กลัวด้วยครับ มาดิไม่เคยกลัวครับไม่เคยกลัว โอ้โหโคตรถึกเลยเรือผมเนี่ยเฮ้ยด่านอะไรวะ เฮ้ยด่านนี้ตึงจัดครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันเป็นน้ำเหรอ ไอ้เฮ้ยเจนเจนเจน เอาไอ้สมอเรือขาดท่านผู้ชม อ๋อมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เรากำลังไปเลยนะครับ ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูตายเมื่อกี้เนี้ย ไม่ได้แดกกูหรอก อย่ามาอีกนะ อย่ามาอีกนะอย่ามาว่ะ เดี๋ยวดิผมที่หนึ่งนะครับตอนนี้ผมครองแชมป์อยู่นะ เอาเฮ้ยทำไมยังผมเป็นสีเรือนสีนี้วะเฮ้ย ไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้ว เฮ้ยจะถึงด่านสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ยไม่น่าเชื่อเรือผมจะถึงด่านสุดท้ายได้ไงเนี่ยดูดิ อีกนิดเดียว เฮ้ยเกินไปเป้าแบบเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยจะถึงด่านสุดท้ายจริงๆเหรอ เอ้า สวยแล้วกู ดูทรงน่าจะไม่ถึงนะ
1 hour later.
โอเค กูไม่ไหวกับเรือกูแล้ว ไม่ถึงด่านสุดท้ายสักทีเลย ผมต้องจกอาวุธลับของผมออกมาแล้วครับท่านผู้ชม คอยดูเถอะ คอยดูเถอะครับคอยดูเถอะอาวุธลับของผมก็คือ ไม่อยากจกเข้ามาโซเลยครับเดี๋ยวโดนแบนไง มึงเจอกูแน่กูบอกไว้เลย โอ้โหคุณเจอกันแน่ครับไอ้เหี้ย โทษทีครับพูดคำหยาบอีกแล้ว นี่ไงเจอผมเนี่ยครับ เจอผมเนี่ยครับกูบอกเลย มาดิ มาดิ มาดิเอามันเป็นแบบนี้วะเอ๊ะจะมันเป็นแบบนี้วะ มาดิมาดิ มาดิครับมาดิไม่กลัวด้วยมาดิ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจนเจนเจน สรุปไม่ได้ผล ลองใหม่อีกสักตั้งหนึ่งก็ได้ ผมมีเรืออีกคันหนึ่งครับ ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ลองอีกสักตั้งหนึ่งก็ได้ เอาแบบนี้ดูหน่อยครับท่านผู้ชม ผมบอกว่าผมผ่านแน่นอน นั่นแหละ ผมว่าผมน่าจะผ่านแน่นอนครับ ผมว่าผมผ่านแน่นอนครับท่านผู้ชม ไปแบบนี้ก็ได้วะ มาดิ เพลงมา
1 hour later.
มาครับท่านผู้ชม เรามาเริ่มใหม่กันเถอะเมื่อกี้เนี้ยกูวอร์มไม่เสยนะตานี้เอาจริงแล้วครับ บอกไว้เลยเอาจริงแล้วตาเนี้ย ผมต้องไปถึง สมบัติของราชาโรเจอร์ให้ได้เลย มาดิ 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 เฮ้ยไอ้บักครับไม่ถึงบัก เพลงมา เอาเฮ้ยทำไมมันไกลไว้เฮ้ยทำไมมันไกลไว้ท่านผู้ชม <laughs> ก็แค่กระจิบกระจ้อยBMK มันตึงอยู่แล้วกับการสร้างเรือเนี่ย ก็เมื่อกี้ผมก็ไปถึง ไม่ใช่ไปถึงดิไกลเลยครับท่านผู้ชม ผมไกลของด่านสุดแมปเลยนะครับแบบก็โอ้โหมันหล่อเท่ครับแล้วก็มันโหดนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเป็นเท่านี้นะครับ ใครอยากสร้างเรือเหมือนผมก็ไปสร้างได้ เพียงคุณแค่มีอันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับท่านผู้ชม คุณท่านผู้ชมก็ทำการสร้างได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย ไอ้ไก่